อานมัสการครับปู่ครับหลังจากนั่นเนาะคืออาการของปู่เนี่ยก่อนเสียมาให้ฉันน่ะ เป็นยังไงครับปู่เว้าให้ลูกให้หลานฟังเนี่ย
กินแล้วมัน มันก็ไข้ มึนน้ำแขนน้ำขามันคือ เข้ามึน
ครับ แต่ก่อนเนี่ยย่างได้บ่กับปู่
แต่ก่อนเนี่ยย่างมันบ่ใครได้ไกล
ครับเดี๋ยวนี้ล่ะปู่หลังจากฉันไปแล้วเป็นยังไงเนาะรถได้ยิน
มันก็ย่างได้สบาย
อืมย่างได้สบาย
จังหน่อย แล่นได้
เอาแล่นได้พร้อมกับปู่เดี๋ยวนี้ห้อยหัน
แล่นได้
อย่าแล่นเถอะปู่อย่าแล่นเถอะผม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 สิดังโพดนะนะครับ
อ้าว
สินค้าของบริษัททำไรมันสิดังโพดครับปู่
สิสิแล่นกับอันผู้เอามาขายให้ดอก
อืมผมคือสิมาสู่พูดหรอกครับ
ขี้ขาถูกขี้คอ
โอ้ รู้จักว่านอกขาจุดเทกเป็นยังไง
ไม่เป็นยังไงบ่
เอา นั่นเราครับปู่ใจเวลาฉันนี่ประมาณโดนบันไดเฮ้อผมก็จำไม่ได้หรอกความจำผมไม่ค่อยดี
โอ้ย แต่มือเอามาให้เนาะ
เอาแต่จักเมื่อล่ะครับผมอยากหูนะ
เดี๋ยวจังมือเลย
อาทิตย์ อาทิตย์
สาม
อาทิตย์หนึ่งพอดีปู
บ่พอที่ดอก
บ่พออาทิตย์ดอกครับคือจะบ่พอ
บ่พอที่
ประมาณอยู่สี่มื้อ
ประมาณสี่ห้ามื้อห้ามื้อ
อ่าประมาณสี่หามื้อนี้เนาะเอาผมว่าหามื้อนี้ละ
หาหา
ถามหลวง
นี่ล่ะ
มื้อนี้
ปู่แหน่เพิ่น
เอา
ครับ
แต่กี้เพิ่นเป็นอิหยังเพิ่นขา
แต่ก่อนก่อนสิเป็นเนี่ยปู่เขาเว้าให้ชัดเจนเลยว่าเป็นจังไดบ่เพิ่นสิได้ฟังนำ
อัน แต่แต่กี้เนาะ
ครับ
มันงัดขอน
อ่า
งัดไม้ขอนมันไง ไม้ร่วมไม้ส่วนร่วมมันหลาย งัดแล้วมันแอวรถ
ครับ
งัดขึ้นอยู่
อืม
งัดบัดสองมันบ่ขึ้นแอวรถนั่งเลย
ครับแอลแอลมันแอลมันรถก้อนน่ะเนาะบ้านเฮาเอิ้นแอลรถเนาะครับเนาะภาษาไทยผมก็บ่ว่าแอลรถคือหยัง
เออ เออ เออมันสุด
นะครับ โอ้มันสุดโอ้ครับอู้ปู่จริงของผมอยู่ตัวนี้
แอวสุด แอวสุด
เอา พอฉันไปได้สี่มื้อแล้วมันก็เป็นสิ้นแล้วครับคือเห็นนี่มันบ่ปู
บัดเนี่ยมัน เออเออคือเห็นน่ะ
ยืนได้ย่างได้
อ่าปู่ก็สิแล่นแข่งผมพร้อมพุ่นน่ะ
เออ
เอาเบิ่งนะครับนั่นแต่ก่อนท่านฉันเนี่ยนั่นนะครับอ่าเพื่อน
อวยอวยไปใส่กัน
อ่า เพื่อนปู่ไปใส่ต้องไปนำกัน
แลนแลนแลนไปจะเข้ากันน่ะ
นะครับเนาะ
บ่ต้องจับเพิ่น
อย่าเผาเรียนอย่าเผาเรียน
อ่ะปูเอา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 เบิ่งนะครับบัดนี้บ่ได้ว่าว่าว่าบ่
เออ
ยางยางนะปูยางไปเลย
ได้ อย่างนะปูเด้อปูอย่าแล่นนะครับเด้อ
เบิ่งหลุมเลยนะปู
บ่แลน
บ่ว่าไว้หลุมนะครับ
มวยผมกับความอยู่
อ่า
เออ
หาความมัด
นี่ครับ
น่ะย่างเก่งสีดีบ่เห็นบ่
ครับเดี๋ยวนี้คือเพิ่นบอกกับผมว่าเพิ่นสิให้รถคันนี้ผมไหม แม่นบ่ปู
ให้เขาโลดบ่
เปลี่ยนการเจ้าคัน
โอ้เปลี่ยนกันกับรถโอ
รถเจ็ดกับรถเก๋ง
้ จังซี่ล่ะครับเป็นความพิเศษของอ่าผลิตภัณฑ์ของเฮานะครับของบริษัทท่ามไร่
อันนี้คือกู้ชีพเพิ่นบ่เนี่ย
อันนี้กู้ชีพเพิ่น
นะครับ แต่ก่อนคือครูชีพของเพิ่นนะครับไปบิณฑบาตก็ใส่รถคันนี้ แต่ว่าต่อไปคือสิบ่ได้ใส่นะปูเนาะ
ใส่
ใส่คันไหนครับ ใส่คันไหนใส่รถเก๋งคันพุ่นบ่ครับ
รถเก๋ง
เก่ง
ใส่คันคุณละ
โอ้เพิ่นบ่ใส่คันนี้ล่ะครับเพิ่นสิได้ใส่ รถเก๋งมาเนี่ยเพิ่นว่าสิขับเองว่าซั่นว่าไปบิณฑบาตเอง
จับข้องอะไร
อ่าครับเดี๋ยวจังไดก็สิติดตามอีกจักรอบนึงเนาะครับตอนนี้ปู่สิ
นี่คือผลงานหลังจากฉันไอ้โตบอดี้พัดกับ
นมัสการ
กระทูทาม
ทูถามมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ห้าแปดเนาะครับ
ครับปู่นิมนต์เอาเลยครับ
นี่ก็คือหลังจากฉันที่โตไอ้บอดี้พัดกับทูถามเนาะครับเดี๋ยวจังใด
ย่างแข่งกัน
เนี่ย
เป็นจังใดนี่ก็คือเบิ้ง
โอ้ยยางแข่งผมนะ
นี่กับผลงานปูจากเคยย่างบ่สะดวกแต่ทุกมื้อนี่ก็ย่างสะดวก
เงยบ่ได้เลยอ่ะจ้ะ
แต่ก็
จากที่เงยบ่ได้เลยจากที่ย่างขาของกันเลยแหละ
อืม แต่ก็ถือว่าย่างปกติ
สั่นผู้หลาน
เนี่ยเนี่ยดีแล้วครับดีแล้ว
แต่จังซี่แล้วเนี่ย
ย่างบ่ได้เลย
จ้า
เดี๋ยวเคยเคยยืนอยู่ก็
อืม
ยกขาขึ้นจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
ยกขึ้น
นี่เขาที่ย่างท่านี่นี่
คือเพิ่นดีเพิ่นดีเพิ่นดีขึ้น
นี่คือดีขึ้น
อีกแนวหนึงก็ย่างคือ
ค่ะ
เออถูกคนลูกครับ
ทหาร
จ้า
เหยียดขา
โอ้
โอ้ย
ขาหนาไป
เดี๋ยวนี้ย่างย่างได้ดีแม่นบ่ค่ะ
เฮ้ย
เออ
ครับ
นี่แค่ว่ากี่มื้อได้
หลายแล้ว
โอ
ก็กินเบิดได้เฮ็ดจังไหนอ่ะ
ห้ลายบริษัท
ไปเฮ็ดจังซี่
เออ
แล้วแต่แต่แต่ผู้หลานเดี๋ยวมาให้ฉันมัน
เคยกินผลิตภัณฑ์มาหลายอันต่อหลายอันสมุนไพรว่าได้ว่าดีเพิ่นก็
กินบ่กินหน่อยเด้
หลายความ
ค่ะ
โจกพี่เด้
เพิ่นกินหลายเด้เพิ่นบ่กินหน่อยเด้
อยากเศร้า
ครับ ก็นี่คือผลงานของบอดี้พลัสกับทูไทม์เนาะครับ
ฮะ
จ้า
ของบริษัททัพ
ครับ